ปอน
ครับ
ได้อิหยังมาขายมื้อนี้
ผักบุ้งครับ
กำละจักบาท
กำละ10 บาทครับ
กำละจักบาทเกาะ
กำละ5 บาทครับผม
ปิดตำนานเด็กชายขายผักบุ้งน้องปังปอนคนดังใน TikTok ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ ปอนได้อะหยังมาขายอีกบ่นี่ ประโยคนี้ทำให้เด็กชายคนหนึ่งโด่งดังในโลก TikTok น้องปังปอนเด็กชายขายผักบุ้ง เจ้าของฉายาตลาดหุ้นผักบุ้งผันผวน ที่มีผู้ติดตามใน TikTok มากกว่า 130,000 คน คนกดไลค์เกือบ 6 ล้าน ที่เราเห็นกันอย่างคุ้นตา น้องปอนจะนำสิ่งต่างๆมาขาย โดยเฉพาะผักบุ้ง แต่พอถามราคาแต่ละครั้งคำตอบจะได้ไม่เหมือนกัน ราคาขึ้นลงขึ้นอยู่กับคนถาม เป็นที่มาของผักบุ้งผันผวน
ไสได้เฮ็ดอิหยังมาขาย
เฮ็ดพะลาลาลา
เฮ็ดอิหยังเกาะ
เฮ็ดพะลา
สิใด
นี่ละ
มีจักหมก
มีสามหมกสี่หมกห้าหมก
สรุปมีจักหมก
มีห้าหมก
หมกละจักบาท
หมกละ150
หมกละ150
50
มีจักดอกอยู่ในหมก
มีจักดอกก็บ่รู้เหมือนกัน
สามหมกจักบาทนี่
สามหมก100
สามหมกร้อย
เออ
หมกเดียวจักบาท
หมกละ100เบิดนั่นแหละ
นี่หมกละร้อย
อืม
สองหมกจักบาท
สามโอ้สองหมกบ่
แม่น
สองหมกร้อย
สองหมกร้อย
ร้อยครับ
หมกเดียวเด้
หมกเดียว50
หมกเดียว50
อืม
ข่าวร้ายสำหรับคนที่รักและชื่นชอบน้องปังปอน เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา TikTok บัญชีของน้องปังปอนได้แจ้งข่าวว่าน้องได้เสียชีวิตจากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้ว โดยญาติของน้องปังปอนได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า ตื่นเช้ามารับโทรศัพท์จากแม่ แม่พูดว่าทำใจดีๆนะ น้องปังปอนไปสบายแล้ว น้องได้จากเราไปอย่างสงบแล้วนะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันและกันนะข่าวนี้ได้สร้างความเสียใจให้แก่ญาติและแฟนคลับเป็นจำนวนมาก โดยญาติได้เปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตว่า น้องปังปอนจากไปเพราะไตวายเฉียบพลัน ญาติได้ส่งข้อความอาลัยอีกว่า บ๊ายบายนะหลานชาย ไปสร้างสีสัน สร้างเสียงหัวเราะบนสวรรค์นะ หลานชายวันนี้หล่อมาก ไปขายผักบุ้งอยู่บนนั้นอย่างมีความสุขนะ รู้ไหมว่าทุกคนรักปอนมาก ขอบคุณที่เกิดมาสร้างความน่ารักเสียงเฮฮาให้ทุกคนแฟนคลับหลายคนก็มาร่ำลาน้องปังปอนครั้งสุดท้าย ต่างบอกว่ารอบนี้ไปขายผักบุ้งไกลเลยนะ ขอให้โลกใหม่ใจดีกับน้องปังปอนนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาให้กำลังใจครอบครัวของน้องปังปอน ให้เข้มแข็งกับการใช้ชีวิต เพราะน้องได้ไปสบายแล้ว
โอ้ยปอนได้หยังมาขายมื้อนี้
ได้ข้าวปุ้นมาขายครับ
ใส่เอามาเบิ่งแหน่
ครับปุ้นครับ
มีน้ำหยังแหน่
มีน้ำกะทิครับ2 ถุง
ถุงละเท่าใด
ถุงละ20 บาทครับ
สองถุงเท่าใด
2 ถุง50 บาท
ถุงหนึ่งจักบาท
ถุงหนึ่ง5 บาทครับผม
เอาสองถุง
เอาสองถุงบ่
จักบาท
สองถุง40 บาทครับ
ถุงหนึ่งจักบาทเกาะ
ถุงหนึ่ง5 บาทครับผม
สองถุงจักบาทนะ
สองถุง40 บาท
สองถุง40งั้นเอาถุงเดียว
เอาถุงเดียว
จักบาท
5 บาทครับ
สรุปต้องจ่ายจักบาทนี่
ตกใจ10 บาทครับ
เพื่อนๆ และแฟนคลับต่างอาลัยกับความสูญเสียในครั้งนี้ และขอให้น้องปังปอนไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ